นี่คือต้นมะพูดนะครับ อยู่ในสวนของคุณแม่ผม เป็นผลไม้พื้นบ้านนะครับ ที่หลายๆคนเนี่ยคงลืมไปแล้วนะครับ อันนี้ต้นก็ค่อนข้าง ต้นใหญ่พอสมควรนะครับ หลายๆท่านอาจจะลืมไปแล้วนะครับ ว่ามะพูดเนี่ยมีหน้าตาอย่างไรนะครับ อันนี้คือใบมะพูดนะครับ แต่มะพูดเนี่ยมีประโยชน์มากมายนะครับ เพราะสารธรรมชาติในมะพูดเนี่ยช่วยในการล้างลำไส้และล้างพิษตับของเราครับ ผิวของต้นมะพูดก็จะขรุขระนะครับ ออกสีดำอ่อนๆครับ แล้วก็แตกกิ่งก้านสาขา ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ลักษณะของลูกมะพูดคือกลมๆเหมือนส้มเขียวหวานนะครับ สีออกเหลืองส้มเหมือนกันเลยครับ นี่คือผลมะพูดที่เหลืออยู่นะครับ หลังจากที่พี่สาวผมเก็บไปแล้วก็ เอาไปปอกเอาแต่เนื้อมาให้ผมลองคั้นน้ำแบบสกัดเย็นดูครับ อันนี้เป็นแมลงวันทองนะครับเขาชอบมาต่อยผลมะพูด พอต่อยเสร็จแล้วก็จะ เสียหายประมาณนี้ครับ ผมเชื่อว่าเด็กรุ่นใหม่หลายๆคนโดยส่วนใหญ่นะครับ คงไม่รู้จักผลไม้ชนิดนี้นะครับ เพราะว่าเป็นผลไม้พื้นบ้านของคนไทยในอดีตนั่นเองครับ คนไทยในอดีตเนี่ยเขา ทานมะพูดเพื่ออะไรครับ ช่วยล้างพิษตับ ขับลม ขับถ่าย และบำรุงร่างกายด้วยนะครับ เป็นหนึ่งในผลไม้ตัวท็อปที่ช่วยดีท็อกซ์ได้ดีมากๆนะครับ คงหารับประทานไม่ได้ง่ายนะครับถ้าใครไม่มีสวนเอง เพราะว่าผมยังไม่เคยเห็นคนเอามะพูดมาวางขายเลยครับ พี่สาวของผมเก็บมาเป็นกะละมังเลยนะครับ แล้วก็มาปอกเอาแต่เนื้อ เดี๋ยวจะมาให้ผมเนี่ยทำน้ำมะพูดสกัดเย็นนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปทำน้ำมะพูดสกัดเย็น ผมลองมาปอกเขาดูสักนิดนึงนะครับ ว่ามะพูดเนี่ยก็เป็นอย่างไร โอ้โห เนื้อนี่ส้มสุดๆเลยครับ ผมเคยทานนะครับ เวลาไปบ้านคุณแม่นะครับ ช่วงนี้มะพูดเขา ผลเขาสุกแล้วก็ลอง เก็บมาปอกแล้วรับประทานดูก็เปรี้ยวๆหวานๆนะครับ อร่อยดีครับ เนี่ยครับเขามีเมล็ดอยู่ข้างในนะครับ เมล็ดก็จะประมาณนี้ ข้างในนี่ยังมีเมล็ดอีกนะครับเนื้อไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่าเม็ดเนี่ยใหญ่ๆทั้งนั้นเนี่ยฮะข้างในนี้จะมี เมล็ดด้วยนะครับ เนี่ยฮะยังมีเม็ดอีกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไป นำมะพูดที่พี่สาวผมปอกใส่กล่องแล้วเนี่ยมาทำน้ำมะพูดสกัดเย็นดีกว่าครับลองชิมดูสักนิดหนึ่งนะครับ เนื้อคล้ายๆกับ เนื้อกระท้อนนะครับเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยดีครับผมพิจารณาแล้วว่ามะพูดเนี่ย เนื้อค่อนข้างจะนิ่มนะครับเพราะฉะนั้นผมจะมาสกัดกับเครื่อง Heltec นะครับ แต่เนื้อข้างในเนี่ยนิ่มข้างนอกออกแข็งๆหน่อยนะครับจะสกัดกับออสการ์ก็ได้หรือว่าฮูรอมก็ได้นะครับแต่ถ้าแบบแองเจิลเนี่ยอาจจะต้องใช้ตัวหัวกรองรูใหญ่นะครับ เครื่องแยกกาก Heltec เนี่ยครับเขาจะสกัดอะไรที่ เนื้อออกนิ่มๆค่อนข้างดีมากนะครับ น้ำออกจะเข้มข้นหน่อยนะครับ ดูเหมือนเป็นน้ำส้มไปเลยครับสีส้มจัดมากเลยครับ เครื่อง Heltec นี่ก็ทำงานได้ดีนะครับ ยังไม่มี ผักผลไม้ที่ล้นๆและตันๆออกมาเลยนะครับ โดยปกติเครื่องที่มีแรงบีบสูง เมื่อสกัดไปสักระยะหนึ่งตรงนี้จะไปด้วยเนื้อของผักผลไม้นะครับ น้ำค่อนข้างจะน้อยนะครับในส่วนของมะพูดเนี่ยฮะ เส้นใยของมะพูดนี่ ก็ค่อนข้างจะเส้นใหญ่น้อยนะครับ ลองชิมดูสักนิดหนึ่งครับ ผมก็ยังไม่เคยดื่มน้ำมะพูดสดๆอย่างนี้เลยนะครับ หวานๆเปรี้ยวๆนะครับแล้วก็ น้ำออกจะข้นๆนะครับ รสชาติดีเหมือนกันครับ ใช้ได้นะฮะที่เหลือเดี๋ยวใส่ขวดแล้วลองเอาไปให้คุณแม่ทานดูนะครับเขาเป็นเจ้าของที่ครับสกัดเสร็จแล้วต้องเอาไปให้ท่านดื่มสักนิดหนึ่งครับ ว่าท่านจะมีความเห็นอย่างไรครับ อย่าลืมนะครับการดื่มน้ำผักผลไม้ขันสดๆทุกวันดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรักขอบคุณมากครับสวัสดีครับ